สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบักโม่เนาะครับ บักโม่ก็ปลูกไว้อยู่ระหว่างแถวบักถั่วพูแถวนี้แหละพี่น้อง มันก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วแล้วก็เริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ซีเรียสเนาะปลูกโหๆรวมๆไปจังซี่ละ เป็นหมากก็กินบ่เป็นหมากก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนี่ย ก็ปลูกไว้ประมาณนึงแหละบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกไว้พอได้เบิ่งได้คาบแม่นได้กินนะพี่น้องเห็นบ่ก็งามแน่บ่งามแน่ เอาตามกระเยิ่มนะครับเห็นบ่เนี่ย ก็เริ่มเป็นดอกเป็นอิหยังขึ้นมาแล้ว ก็งามแน่บ่งามแน่นะครับคันตัวใดที่มันเกิดก่อนมันก็งามตัวใดที่มันเกิดที่หลังก็บ่งามปานใดเห็นบ่ อันนี้ก็ตามกระเยิ่มเลยเนี่ยพี่น้อง ปลูกแล้วก็ปล่อยนี่น้ำใส่ ไปจังซี่แล้วบ่ได้ซีเรียสเนาะปลูกรวมๆกันไป อันใดใหญ่ก็ได้กิน อันใดบ่ใหญ่ตายก็ แล้วแต่ก็ปลูกใหม่ให้บ่พี่น้อง เพื่อตอนนี้นะ มุมนี้มันใกล้ สปริงเกอร์เวลาเปิดแล้วน้ำมันก็มาร่วมจังซี่มันก็รู้สึกว่ามันน้ำมันจะไหลเกิน ก็บ่เป็นหยัง ตายก็ตายไปก็มุมนี้ก็พยายามจะบ่เปิดน้ำให้มันไหลปานใด เห็นบ่ก็เริ่มเหลืองแล้วก็บ่ได้ซีเรียสพี่น้อง ตายก็ตายไปแต่ว่า เครือนี่ก็ งามอยู่ แต่ว่ามันจะหลายหลายต้นในกลุ่มเนาะครับเนี่ย ไม่ได้ซีเรียสพี่น้องปลูกไป ตายก็ปลูกไม่ แต่ว่าคันปลูกรอบหน้าก็สิเปลี่ยนมุมครับเพราะว่ามุมนี้มันใกล้น้ำโพด บักโม่ก็บ่ได้ต้องการน้ำหลายปานนี้ เห็นบ่ก็ ต้นน้อยก็มีพี่น้อง อันนี้เกิดที่หลังเขาแต่ว่าเอาขี้ไก่มาเทใส่ คือขี้ไก่เทตั้งแต่ตอนแรกๆคนนะ มาทีนี้มันขึ้นมากอะนี่อาจจะเข้มเดี๋ยวก็สิเคลียร์ออกอยู่ครับมันหลายโพดขี้ไก่ ก็บ่แม่นว่าขี้ไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกขี้ไก่ประมาณสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นแกบครับ เพราะว่าใน ฟาร์มไก่เพิ่นก็ใส่แกบเนาะครับรองพื้นก่อน เวลาเพิ่นปลด ไอ้ชุดไก่ออกเพิ่นก็เคลียร์ เอาใส่กระสอบแล้วก็ขาย อยู่นี่ก็สิบบาทสิบห้าบาทก็เอารถไปใส่เอาครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็คือบักโม่ครับพี่น้อง ปลูกไว้ไปยังสั่นแหละ บ่ตายก็ได้กินแต่ว่าก็เริ่มเป็นดอกแล้ว เป็นดอกนี่ก็บ่แม่นว่ามันจะติดหมากเลยเด้เนี่ยก็ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเห็นบ่นี่พี่น้อง ก็บ่ซีเรียสครับพี่น้องก็คือจังว่าล่ะ พี่น้องมีที่มีทางอันใดอยากปลูกหยังก็ปลูกไปโลด บ่ต้องไปสนว่ามันปลูกแล้วมันจะได้กินบ่ได้กิน โอ้ยหมาสวนข้างบ้านก็ ย่องกัน <laughs> แต่ว่าก็บ่เกี่ยวเนาะเฮาก็มา รีวิว อันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือแตงโมพี่น้อง ส่วนว่าจะเป็นพันธุ์อหย่างนะพี่น้องก็ถ้าค่อยติดตามขันยังมันเป็นหมากนะครับก็บ่อยากเว้าให้มันได้เห็นหมากเห็นหยังให้ได้ผ้าแดงจั่วให้พี่น้องเบิ่งก่อน อืมก็จังสิรู้ว่าเป็นพันธุ์อหย่าง ตอนนี้ก็ชมตรงนี้ไปก่อนว่าเออปลูกแล้วก็งอกแล้วใหญ่แล้ว แต่ว่าถึงสิได้กินบ่ก็พี่น้องก็ตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เกษตรพอเพียงกันยังสี่แหละครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ